ครับ
ครับ
แล้วก็จัดสรรให้โควต้าของ ให้ผู้ค้ารายย่อยจริงๆเนี่ย
อืม
แล้วพี่ลองคิดดูดิ ผู้ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยต่อไปข้างหน้าเก็บภาษีได้ไหม
เออ อือฮึ
เพราะมันมีรายได้ตายตัว
อืม
รัฐบาลให้รายได้ตายตัวถูกไหม
อืม
จัดเก็บภาษีได้ด้วย
ครับ
ถูกก็เปล่า
ถูก
รัฐบาลอ่ะทำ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 อย่างเงี้ยผมว่ามันเหมือนกับแบบให้ยี่ปัวหมด
อืม
เชื่อผม
แต่เราเป็นผู้ขายที่ว่ามาขาย
ผู้ค้ารายย่อยซวย
ผู้ค้ารายย่อยนี่ซวยเลย
มันซวยมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบตังค์
อา
เขาบอกว่า ซื้อเอาปะล่ะเขาไม่ได้ขายเกิน
อะฮะ อืม
เขาไม่ได้ขายเกินราคานะรัฐบาลก็จับเขาไม่ได้นะ
อา อา
ใช่ไหมเพราะว่ารัฐบาลให้เขาขายแปดสิบ
ครับ อืม
แต่แต่อย่างเราอะผู้ค้ารายย่อยเราไม่มี
อืม
เราไม่มีโควต้าที่คิดว่าผมต้องทำยังไง บัตรแข็งของของกองสลากอะ
อ๋อ
ให้เรา
ต้องขึ้นทะเบียนกับเขาก่อน
ถูกต้องแล้วเราถึงจะได้งั้นเราไม่ได้หรอก งั้นเราไม่ได้
อืม อืม
เข้าใจป่ะ
เข้าใจ
แล้วมันเป็นภาษีก้อนโตมากเลยนะไอ้ลอตเตอรี่เนี่ย
อืม
เข้าใจไหมรายได้บุคคลธรรมดาไง
เข้าใจ ครับ
เออ เนี่ยผมผมถึงบอกว่าทำไมรัฐบาลเขาพอเวลาที่เรา สิบบาท
ร้อยสิบ ร้อยยี่
ใช่ป่ะ
ถูก
เมื่อก่อนอะ
อะฮะ
ลอตเตอรี่มันก็อย่างเงี้ย
ก็อย่างเงี้ย
แต่ตอนเนี้ยรัฐบาลเขาบอกว่าคุณต้องขายไม่เกินแปดสิบยี่ปั๊วมันไม่ขายเกินแปดสิบ
อืม แล้วก็คือ
ปัญหาของเรา
พี่ก็หยุด
ที่
ก็ปัญหาก็คือเราก็เลยหยุดมาพักหนึ่งเลย
หยุดเลยผมหยุดเลยผมเป็นลูกค้า
หยุดเลยแล้วก็ต้องเพิ่งมากลับ คราวนี้หยุดนานมันก็ไม่ได้ เราก็ต้องกลับมาขาย ใช่ไหม
มันมันมันไม่มีอะไรมันมันสายป่านมันหมด
มันหมด
สายป่านมันหมด
อืมถ้าหยุดก็คือเราก็ไม่มีรายได้
มัน ก็หมดละ
ก็หมดแล้ว
อ่ะพี่เคยไปเดินสตาร์ป่ะ
เคยครับ
ผมอ่ะจะซื้อของให้
ก็มาหวังกันพึ่งหวยนี่แหละ
ไม่มี
อืม
เพราะว่ายัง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  ไม่ถูกจุด
อืม แก้ไขไม่ถูกจุด
ไม่ถูกเลยแหละตรงเนี้ยผมว่า
อืม
คุณบอกว่าคุณมีโควต้าแค่นี้แค่นี้แค่นี้
อา
ให้มาสั่ง คุณว่ายี่ปัวมันเข้าไปล็อกอินน่ะ
อืม
กี่กี่กี่ที่
อืม
เช้าขึ้นมาแม่งจ้างคน
อืม
จ้างคนเข้าไปซื้ออ่ะ
จ้างคนไปซื้อ
จ้างคนเข้าไปจองเลขอ่ะ
อืม
สมมติว่า อย่างพี่อย่างเงี้ย
อาๆ
ให้มึงมึงมึงจองได้ไปพันหนึ่ง
อืม อ๋อ ให้ค่าตัวเขาไป
อ่ามึงจองได้มึงเอาไปห้าร้อย
อา
อย่างเงี้ย โยนให้กับยี่ปัวไปหมดแล้ว
อืม ผู้ว่าโยนให้กับยี่ปั๊วไปหมดแล้ว
ใช่เลย เพราะว่าที่
อันนี้ อันนี้ อันนี้พี่มีหลักฐานอ้างอิงอะไรไหม?
ไม่มี
และ
ไม่มีแต่เราลงทะเบียนไว้ไม่เคยได้อยู่แล้วเพราะว่าเราลงทะเบียนไว้ตั้งประมาณจะสิบปีอยู่แล้ว
และ ที่ที่ที่ศูนย์ราชการเนี่ยนะ
นั่นแหละ
เป็นสิบปี คือลงทะเบียนไว้เป็นสิบปีเลย
แต่ตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าผู้ว่ามีมีมี
อา
มีสลากมาอีกไหมเพราะว่า เอ่อไอ้นี่มันไม่มีแล้ว
อืม
การกุศลเนี่ยผมผมคิดว่าตอนนี้ผู้ว่าคงไม่มีก็สลากแล้ว
อืม